Hello English กับครูนุกนภัสพรภูสวงค่ะ รายการที่จะทำให้ทุกคนสนุกไปกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน สำหรับ episode วันนี้นะคะ มีสำนวนภาษาอังกฤษหรือ idiom มาฝากกันอีกแล้วค่ะ เก็บสะสม idiom กันไปทีละนิดนะคะ เพื่อที่จะได้มีบทสนทนาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยอย่างลื่นไหลแล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยเข้าใจบทสนทนาในหนังละครหรือแม้กระทั่งในชีวิตจริงได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ วันนี้เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ เริ่มกันที่สำนวนแรกกันเลยค่ะ Back against the wall. Back against the wall. Back against the wall นะคะ จะแปลว่า be in a difficult situation from where escape is difficult ก็คือเราเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แม้กระทั่งการหลบหนีนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบเป็นภาษาไทยน่าจะแปลได้ประมาณว่าอาจจะหลังชนฝาหรือในสถานการณ์ที่จนตรอกนั่นเองนะคะ For example, we know that with so little time and money left to finish the project, we had our backs against the wall. ก็จะแปลได้ว่าเราเนี่ยรู้ว่ามีเงินเหลือแล้วก็เวลาเหลือแค่นิดเดียวเพื่อที่จะทำโปรเจกต์ให้เสร็จใช่ไหมคะ เราเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แถมยังหนีจากสถานการณ์นี้ไม่ได้ด้วย ต่อกันด้วยสำนวนที่สองนะคะ Head over heels. Head over heels คุณเนี่ยกำลังมีความรักอย่างหัวปลักหัวปลำเลย If you are head over heels, you are completely in love. ก็คือการหลงรักใครสักคนหนึ่งอย่างแบบบ้าคลั่งเลยนะคะ For example, Max fell head over heels in love with his colleague and wants to marry her. คุณแม็กซ์เนี่ยตกหลุมรักเพื่อนร่วมงานของเขานะคะ แล้วก็อยากแต่งงานกับเธอนั่นเอง Head over heels นะคะ จะเอาไว้ใช้ในเวลาช่วงแรกๆที่เราตกหลุมรักกันหรือว่าเราชอบใครช่วงแรกๆนะคะ หรือถ้าภาษาไทยก็จะเรียกว่าช่วงโปรโมชั่นนั่นเองค่ะ Head over heels มาที่สำนวนต่อไปค่ะ Barking up the wrong tree. Barking up the wrong tree ก็คือเห่าไปที่ต้นไม้ผิดต้นใช่ไหมคะ สำนวนนี้จะแปลได้ว่า การที่เราเนี่ยเข้าใจผิดหรือหาสาเหตุที่ผิดไปจากที่มันเป็นความจริงนั่นเอง หรือการที่เราหาวิธีการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้สำเร็จ แต่ทำผิดทางนั่นเองนะคะ เราจะใช้ในประโยคได้อย่างไรได้บ้างมาดูนะคะ She thinks it will solve the problem, but I think she's barking up the wrong tree. เธอเนี่ยคิดว่าสิ่งสิ่งนั้นจะช่วยแก้ปัญหาของเธอได้ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยฉันคิดว่าเธอเข้าใจต้นเหตุของปัญหานี้ผิดนะ She's barking up the wrong tree.
สำนวนต่อไปค่ะ chicken and egg situation. Chicken and egg situation ก็คือสถานการณ์ไก่และไข่นั่นเองค่ะ สถานการณ์ไก่และไข่นะคะ chicken and egg situation มันจะแปลได้ประมาณว่า เป็นสถานการณ์ที่ไม่สามารถตัดสินใจได้เลยว่าสิ่งไหนควรจะมาก่อนหรือมาหลังนั่นเอง ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันประมาณนี้นะคะ For example, I need to have an experience to get a job, but without a job, I can't have an experience. It's a chicken and egg situation. ประโยคนี้จะแปลได้ว่า ฉันเนี่ยต้องการที่จะมีประสบการณ์ใช่ไหมคะ เพื่อที่จะหางานทำได้ แต่ถ้ายังไม่มีงานทำ ฉันก็จะไม่มีประสบการณ์ มันเป็นสถานการณ์ที่ไก่กับไข่มากๆเลย chicken and egg situation สำนวนต่อไปค่ะ on cloud nine. On cloud nine. On cloud nine นะคะ ก็แปลตรงๆได้ว่า บนเมฆหมายเลขเก้าใช่ไหมคะ จริงๆแล้วจะแปลได้ว่า you are very happy ก็คือถ้า you are on the cloud nine, you are very happy ถ้าคุณอยู่บนเมฆหมายเลขเก้าเนี่ย แสดงว่าคุณมีความสุขมากๆเลยนะคะ For example, I was on cloud nine after receiving the news of my promotion. ฉันมีความสุขสุดขีด มีความสุขมากๆเลย หลังจากได้รับข่าวการเลื่อนตำแหน่งของฉันนั่นเอง สำนวนต่อไปค่ะ Head in the clouds. Head in the clouds สำนวนนี้เกี่ยวกับก้อนเมฆอีกแล้วนะคะ Head in the clouds จะแปลตรงๆได้ว่า หัวของคุณเนี่ยอยู่บนก้อนเมฆนั่นเอง ถ้าจะแปลตามสำนวนนะคะ จะแปลได้ว่าคุณเนี่ยไม่ได้อยู่กับความจริง หรือว่าไม่ได้มองเห็นความจริงที่เป็นอยู่จริงๆตอนนี้นั่นเองนะคะ You are not in touch with the ground realities. For example, many academics have their heads in the clouds. Many academics have their heads in the clouds. นักวิชาการหลายๆคนนะคะ ไม่ได้อยู่กับความจริงที่เป็นอยู่สักเท่าไหร่ ก็คือเขาเนี่ยเพ้อฝันหรือว่าฟุ้งฝันไปมากเกินไปนั่นเองค่ะ สำนวนต่อไปค่ะ The other side of the coin. The other side of the coin. Coin C O I N นะคะ ก็คือเหรียญนั่นเองค่ะ The other side of the coin ก็คืออีกด้านหนึ่งของเหรียญใช่ไหมคะ อีกด้านหนึ่งของเหรียญเนี่ยจะแปลได้ว่า the other point of view ก็คือการมองจากอีกมุมหนึ่งนั่นเองค่ะ For example, many jobs have been lost, but the other side of the coin is that firms may now be hiring more workers. ตอนนี้เนี่ยคนสูญเสียงานไปมากมายเลยใช่ไหมคะ แต่อีกด้านหนึ่งของเรื่องนี้ใช่ไหมคะ ที่เป็นเรื่องที่ไม่ดีเนี่ย ตอนนี้บริษัทก็อาจจะจ้างคนเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ การเปรียบเทียบก็คือเหรียญมีสองด้านนั่นเองนะคะ มองอีกมุมนึงแล้วก็สามารถมองได้อีกมุมนึงเหมือนกัน สำนวนต่อไปค่ะ Between the devil and the deep blue sea. Between the devil and the deep blue sea จะแปลได้ว่าคุณเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่มีทางเลือกสองทาง แต่ทางเลือกทั้งสองทางนี้ ไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากจะเลือกเลย ทางเลือกทั้งสองทางนี้ไม่พึงปรารถนาเลยนั่นเองนะคะ For example, if you support your son, your business partner will be hurt. And vice versa, you're caught between the devil and the deep blue sea. ถ้าคุณเนี่ยสนับสนุนลูกชายของคุณ หุ้นส่วนของธุรกิจของคุณเนี่ยก็จะเจ็บปวดไปด้วยนะคะ Vice versa ก็คือในทางกลับกันนั่นเอง คุณเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่เลือกได้ยากมากเลยก็คือ ถ้าเลือกทางหนึ่งอีกทางหนึ่งก็จะเจ็บปวดใช่ไหมคะ และถ้าเลือกอีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่งก็จะเจ็บปวดเหมือนกันไม่สามารถเลือกได้เลยนั่นเอง สำนวนต่อไปค่ะ An eye for an eye and a tooth for a tooth. An eye for an eye and a tooth for a tooth. สำนวนนี้นะคะในภาษาไทยก็ใช้เหมือนกันนะคะ ก็คือตาต่อตา ฟันต่อฟันนั่นเองค่ะ An eye for an eye and a tooth for a tooth จะหมายความได้ว่า ถ้าสมมติว่าใครสักคนหนึ่งทำความผิดนะคะ คุณก็คิดว่าเขาเนี่ยต้องถูกลงโทษในแบบเดียวกันที่เขาทำความผิดนั่นเองค่ะ ถ้าเขาทำความผิดร้ายแรง เขาก็ควรจะถูกลงโทษแบบร้ายแรงเหมือนกัน ตาต่อตา ฟันต่อฟันเลย For example, I'll return damage to my car by damage to his car. An eye for an eye, a tooth for a tooth. ฉันเนี่ยจะคืนความเสียหายให้รถของฉัน โดยที่ฉันเนี่ยจะทำรถของเขาให้พังเหมือนกัน ตาต่อตา ฟันต่อฟันไปเลย ประมาณนี้นะคะ สำนวนต่อไปค่ะ Hold your horses. Hold your horses. แปลตรงๆได้ว่า ถือม้าของคุณไว้นะคะ การที่เราต้องถือม้าของคุณไว้เนี่ย จะแปลว่า be patient ก็คืออดทนเอาไว้ มีความอดทนไว้นะคะ For example, hold your horses. I'm not done with my explanation yet. ใจเย็นไว้ก่อน ฉันยังอธิบายสิ่งนี้ไม่เสร็จเลย สำนวนต่อไปค่ะ Let one's hair down. Let one's hair down. One ในที่นี้นะคะ สามารถเปลี่ยนได้เป็น her, his หรือว่า your ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผมของใครก็ได้ Let one's hair down จะแปลว่าปล่อยผมลงนะคะ ถ้าแปลตามตรง แต่สำนวนนี้จะแปลได้ว่า เราเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็ทำตัวอย่างไม่เป็นทางการ ทำตัวชิลๆสบายๆนั่นเองนะคะ For example, over tea on Sunday, he finally let his hair down and talked about his hobbies and family.
ตอนที่เราเนี่ยดื่มชากันเมื่อวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ ในที่สุดเขาก็ปล่อยผมของเขาลง let his hair down แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเขามีผมยาวนะคะ แต่ว่าหมายถึงว่าเขาเนี่ยก็ทำตัวสบายๆ แล้วก็ผ่อนคลายในที่สุด แล้วก็สามารถพูดเรื่องงานอดิเรก แล้วก็ครอบครัวของเขาได้นั่นเองค่ะ สำนวนต่อไปค่ะ hit the sack hit the sack hit the sack นะคะ จะไม่ได้แปลว่า ต่อยกระสอบใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วจะแปลว่า to go to bed ก็คือเข้านอนนั่นเองค่ะ For example, I hit the sack around eleven p m I hit the sack around eleven p m ก็คือฉันเข้านอนตอนประมาณห้าทุ่มนั่นเองค่ะ สำนวนต่อไปค่ะ get someone off the hook get someone off the hook ก็คือการที่เอาใครสักคนออกจากตะขอนั่นเองค่ะ hook H O O K hook จะแปลว่าตะขอนะคะ If you get someone off the hook, you help them get out of trouble. ถ้าคุณเอาใครออกจากตะขอใช่ไหมคะ ก็แสดงว่าคุณเนี่ยช่วยให้เขาพ้นจากปัญหาที่เขากำลังเผชิญอยู่นั่นเอง For example, don't worry, my lawyers are working hard to get you off the hook. ไม่ต้องกังวลนะ ทนายของฉันเนี่ยกำลังพยายามอย่างเต็มที่เลยเพื่อที่จะทำให้คุณเนี่ยหลุดออกจากปัญหานี้ สำนวนต่อไปค่ะ Strike while the iron is hot. Strike while the iron is hot. ถ้าแปลตรงๆนะคะ จะแปลได้ว่า ให้ตีตอนที่เหล็กกำลังร้อนนะคะ สำนวนนี้ภาษาไทยเราก็ใช้กันนะคะดำเนินการในสิ่งที่เราได้รับโอกาสมาตอนนั้นนั่นเองค่ะ ถ้าโอกาสมาถึงปุ๊บให้รีบลงมือทำเลยนั่นเอง For example, that's an amazing deal you are getting. Don't wait. Strike while the iron is hot, or else it will be gone. นั่นเป็นข้อตกลงที่เยี่ยมมากเลยที่คุณได้มานะคะ อย่ารอเลย don't wait ให้คุณเนี่ยลงมือทำตอนนี้เลย ไม่อย่างนั้นเนี่ยโอกาสนี้มันจะหายไปก่อนนะคะ สำนวนต่อไปค่ะ hit the jackpot hit the jackpot hit the jackpot นะคะ จะแปลได้ว่าคุณเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย hit the jackpot จะเป็นการประสบความสำเร็จโดยที่ต้องอาศัยโชคช่วยนิดหนึ่งนะคะ For example, we've hit the jackpot with our new product. Sales have doubled. เราเนี่ยโชคดีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรามากๆเลย เพราะว่ายอดขายเนี่ยค่ะ เพิ่มขึ้นกลายเป็นสองเท่าเลยทีเดียว ก็คือไม่ใช่ว่าประสบความสำเร็จด้วยความสามารถของเราอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นเรื่องของโชคชะตาด้วยมาเกี่ยวข้องนะคะ เราก็เลยใช้คำว่า hit the jackpot นั่นเอง สำนวนต่อไปค่ะ have the last laugh have the last laugh หัวเราะที่หลังดังกว่านั่นเองค่ะ If you have the last laugh in an argument or disagreement, you ultimately succeed from a seemingly losing situation. ถ้าสมมติว่าคุณหัวเราะทีหลังใช่ไหมคะ จะแปลได้ว่าคุณเนี่ย ตอนแรกเหมือนกับว่าจะแพ้การโต้เถียง แต่พอมาถึงตอนสุดท้ายคุณกลับกลายเป็นคนที่ถูกหรือคนที่ชนะไปนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นหัวเราะทีหลังก็เลยดังกว่า For example, he was dropped from the team, but he had the last laugh when he was recruited by a rival club at the higher fee. เขาเนี่ยถูกถอดถอนออกจากทีมนะคะ แต่เขาได้หัวเราะครั้งสุดท้าย หรือหัวเราะที่หลังดังกว่า เพราะว่าเขาเนี่ยได้รับคัดเลือกนะคะจากสโมสรคู่แข่ง แล้วก็ได้ค่าธรรมเนียมจ่ายตังเนี่ยสูงกว่าที่เดิมซะอีก เพราะฉะนั้นมันจะแปลได้ว่าเขาเนี่ยรู้สึกเป็นผู้แพ้ในตอนแรกใช่ไหมคะ แต่พอถึงจุดจบแล้วเขากลายเป็นผู้ที่ชนะหรือผู้ที่โชคดีไป เขาก็เลยหัวเราะที่หลังดังกว่านั่นเองค่ะ ประโยคต่อไปค่ะ See the light of the day. See the light of the day. เห็นแสงของวันนะคะ ถ้าสมมุติว่าใช้ประโยคนี้ มันจะแปลได้ว่า เวลาที่เราทำอะไรเป็นสิ่งแรกในที่สุดนั่นเองค่ะ For example, after so many false starts, his book finally saw the light of the day. หลังจากที่เริ่มต้นผิดพลาดมาหลายครั้งนะคะ ในที่สุดหนังสือของเขาเนี่ยก็ได้ see the light of the day ก็คือเห็นแสงสว่างของวัน หมายความได้อีกนัยหนึ่งนะคะ จะแปลได้ว่าในที่สุดเนี่ยเขาก็ได้ทำหนังสือเขาจนเสร็จแล้วก็ได้ขายหนังสือของเขาสักทีนั่นเอง สำนวนต่อไปค่ะ hold your tongue. Hold your tongue. เมื่อกี้นี้เราถือ horses ก็คือถือม้าของตัวเองแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราต้องมาถือ tongue ก็คือลิ้นของเรานั่นเองค่ะ Hold your tongue จะแปลว่าเราเนี่ยพยายามที่จะอยู่นิ่งๆ หรือไม่พูดนะคะ เวลาที่เราเนี่ยอยากจะพูดอะไรบางอย่างออกไปนั่นเอง For example, I often have to hold my tongue when he tells me how good he is at football. I know that he can hardly kick. ฉันเนี่ยมักจะต้องอดกลั้นแล้วก็กัดลิ้นตัวเองเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พูดอะไรออกไปตอนที่เขาเนี่ยบอกว่าเขาเล่นฟุตบอลเก่งแค่ไหน เพราะว่าความจริงแล้ว ฉันเนี่ยรู้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้เก่งฟุตบอลเลยนั่นเอง สำนวนต่อไปค่ะ Hit the nail on the head. Hit the nail on the head ก็คือตีตะปูนะคะ ตรงหัวพอดี ตีตะปูตรงหัวพอดีเนี่ยจะแปลได้ว่า เราเนี่ยสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนว่าอะไรเป็นสาเหตุของสถานการณ์นี้ หรือปัญหานี้นั่นเอง For example, I think Mick hit the nail on the head when he said what's lacking in this company is feeling of confidence. ฉันคิดว่ามิกเนี่ยพูดตรงจุดมากๆเลย เมื่อเขาบอกว่าสิ่งที่ขาดไปของบริษัทนี้นะคะ ก็คือ feeling of confidence จะแปลว่าความรู้สึกมั่นใจ สำนวนต่อไปค่ะ under someone's nose. Under someone's nose ใต้จมูกของใครสักคนหนึ่งนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ แต่ว่าเรามองไม่เห็นมันหรือว่ามองข้ามมันไปนั่นเองค่ะ For example, I was looking for my keys all morning, but they were right under my nose the whole time. ฉันเนี่ยหากุญแจของฉันนะคะ ทั้งเช้าเลย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ใต้จมูกของฉันมาตลอดเวลาเลย ก็คือมันอาจจะอยู่ในที่ที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนเลย แต่คุณมองข้ามสิ่งสิ่งนั้นไปนั่นเองค่ะ สำนวนต่อไปค่ะ swallow your pride. Swallow your pride. Swallow นะคะจะแปลว่ากลืน pride จะแปลว่าความภาคภูมิใจนั่นเองค่ะ การกลืนความภาคภูมิใจของตัวเองเนี่ยจะแปลว่าการที่คุณยอมรับผิด เมื่อคุณเนี่ยทำอะไรผิดไป แล้วก็สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นความจริงที่อาจจะแบบน่าอับอาย หรือว่ามันอาจจะรู้สึกน่าอายที่คุณเนี่ยจะต้องยอมรับมัน For example, it's okay if you make a mistake. Just swallow your pride and admit it. มันไม่เป็นไรเลยนะคะ ถ้าคุณเนี่ยทำความผิดพลาด แค่กลืนความภาคภูมิใจของคุณเนี่ยไป แล้วก็ยอมรับซะว่าคุณทำผิดนั่นเอง สำนวนต่อไปค่ะ raining cats and dogs. Raining cats and dogs ก็คือฝนตกหมาและแมวนะคะ ฝนตกหมาและแมวเนี่ยจะแปลได้ว่าเวลาที่ฝนตกหนักมากๆเลยนั่นเอง For example, it has been raining cats and dogs for the last whole hour. Let's brace the traffic jam. ฝนตกหนักมากๆเลยมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเตรียมตั้งรับการจราจรที่ติดขัดก็คือฝนตกหนักรถก็จะติดนั่นเองค่ะ สำนวนต่อไปค่ะ go through the roof go through the roof จะแปลได้ว่า to increase beyond expectation สิ่งไหนก็ตามนะคะ มันเพิ่มขึ้นเกินความคาดหมาย หรือว่ามากขึ้นมากจนเกินไปเกินความคาดหมายของเรานั่นเอง For example, petrol and diesel prices have gone through the roof. ราคาน้ำมันนะคะ แล้วก็ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ย พุ่งทะลุเพดานขึ้นไปเลยค่ะ go through the roof ก็คือราคามันแพงขึ้นเกินที่เราตั้งเป้าหมายไว้นั่นเอง สำนวนต่อไปค่ะ rub salt in someone's wounds. Rub salt in someone's wounds จะแปลตรงๆได้ว่าการถูเกลือนะคะ บนแผลของใครสักคนหนึ่งนั่นเอง การที่เราถูเกลือไปบนแผลของใครใช่ไหมคะ มันก็คือการทำให้เรื่องเรื่องนั้นเนี่ยมันแย่ลงกว่าที่มันเป็นอยู่แล้ว ก็คือเรื่องนี้มันแย่อยู่แล้ว เราทำให้เรื่องนั้นมันแย่ขึ้นไปอีกนั่นเองค่ะ It's bad enough that he was right and she was wrong, but the way he keeps talking about it, it's just rubbing salt in her wounds. มันก็แย่มากพออยู่แล้วนะคะ ที่เขาเนี่ยเป็นคนพูดถูกแล้วเธอเนี่ยเป็นคนที่ผิด แต่วิธีที่เขาพูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้สิ่งสิ่งนี้มันแย่ลงไปอีก สำนวนต่อไปค่ะ have a thick skin. Have a thick skin แปลตรงๆก็จะแปลว่ามีหนังนะคะ หรือว่ามีผิวที่หนานั่นเองค่ะ การที่เรามีผิวที่หนาเนี่ยจะแปลได้ว่าเราเนี่ยรับผลกระทบจากการวิพากษ์วิจารณ์ หรือ rejection การปฏิเสธน้อยลงนั่นเอง You need to have a thick skin to survive in politics. คุณเนี่ยต้องทนต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์ให้ได้ เพื่อที่จะอยู่รอดในการเมืองนั่นเองค่ะ สำนวนต่อไปค่ะ wear two or several hats. Wear two hats หรือ wear several hats ก็คือการใส่หมวกสองใบหรือใส่หมวกหลายๆใบนั่นเองค่ะ การใส่หมวกหลายๆใบเนี่ยจะแปลได้ว่าคุณเนี่ยทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างในบริษัทหรือในสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่งนั่นเองค่ะ รับบทมากกว่าสิ่งที่คุณทำนั่นเอง For example, he wear two hats in the company, Chief Marketing Officer and Chief Information Officer. เขาเนี่ยรับตำแหน่งสองตำแหน่งในบริษัทนี้ เป็น Chief Marketing Officer ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น Chief Information Officer นั่นเองค่ะ สำนวนต่อไปค่ะ spill the beans. Spill the beans Spill the beans นะคะ จะแปลได้ว่าการที่คุณเนี่ยเปิดเผยข้อมูลความลับ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนั่นเอง He was afraid she would spill the beans. He was afraid she would spill the beans. เขาเนี่ยกลัวว่าเธอจะเปิดเผยข้อมูลความลับของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ สำนวนต่อไปค่ะ Test the water. Test the water ก็คือการตรวจสอบน้ำใช่ไหมคะ การ test น้ำ การตรวจสอบน้ำ จะแปลได้ว่าการที่คุณเนี่ยพยายามค้นหาว่าผู้คนเนี่ยเขาจะชอบสิ่งสิ่งนี้หรือเปล่า ก่อนที่คุณจะเปิดตัวหรือว่าบอกใครสักคนไปนะคะ จะใช้ได้ทั้งสิ่งที่คุณอยากจะบอกคนอื่น หรือเวลาที่เปิดตัวสินค้าใช่ไหมคะ เราก็จะต้องให้ลูกค้าเนี่ยทดลอง Product ของเราก่อนใช่ไหมคะ ว่าเขาเนี่ยจะชอบหรือเปล่า ลูกค้าอายุประมาณนี้จะชอบหรือเปล่า For example, the company is testing water with few products before going full steam. บริษัทเนี่ยทำการทดลองนะคะว่าลูกค้าจะชอบ Product นี้หรือเปล่า ก่อนที่จะปล่อยไปเต็มที่ไปเต็มสปีดนั่นเองค่ะ สำนวนต่อไปค่ะ Start with a clean slate. Start with a clean slate ก็คือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ โดยที่ลืมไปเลยว่าอะไรไม่ดีมาก่อนในอดีตนั่นเองค่ะ For example, relations have not been great between the two countries, but it's time to start from a clean slate. ความสัมพันธ์เนี่ยไม่ค่อยจะดีเลยนะคะ ระหว่างสองประเทศนี้ แต่มันถึงเวลาแล้วที่เราเนี่ยจะเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ลืมสิ่งเก่าๆในอดีตไปนั่นเอง Start with the clean slate. สำนวนต่อไปค่ะ No strings attached. No strings attached. ไม่มีเส้นสายติดอยู่เลยนะคะ แปลได้ว่า free of conditions ไม่มีเงื่อนไขอะไรมาติดอยู่ในสถานการณ์นี้เลยนะคะ For example, the World Bank rarely gives loans with no strings attached. ธนาคารโลกเนี่ยไม่ค่อยให้การกู้เงินออกไปนะคะ โดยที่ไม่มีเงื่อนไขเลย เวลาที่เรากู้เงินออกไปเนี่ย มันจะต้องมีเงื่อนไขมาอยู่ด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น no strings attached ก็คือการมีเงื่อนไขอยู่ภายใต้เงื่อนไขนั่นเองค่ะ สำนวนต่อไปค่ะ Throw caution in the wind. Throw caution in the wind. Throw caution in the wind นะคะ จะแปลว่าการโยนความระมัดระวังไป ในสายลมเลยค่ะ ก็คือเราเนี่ยไม่ระมัดระวังนั่นเอง For example, just to impress others, he threw caution into the wind and climbed the steep rock without any safety gear. เพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะทำให้คนอื่นประทับใจใช่ไหมคะ เขาก็เลยลืมเรื่องความระมัดระวังออกไปหมดเลยค่ะ แล้วเขาเนี่ยก็ปีนเขานะคะ โดยที่ไม่ใช้เครื่องมือระมัดระวังอะไรเลยนั่นเอง เพราะว่าเขาอยากจะทำให้คนอื่นประทับใจนั่นเอง เลยลืมเรื่องความปลอดภัยไปเลย สำนวนต่อไปค่ะ be in a tight spot. Be in a tight spot. Be in a tight spot นะคะ จะแปลว่า to be in a difficult situation การที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนั่นเองค่ะ For example, if the government fails to get support from its key ally, it will be a tight spot during the voting tomorrow. ถ้ารัฐบาลไม่สามารถได้รับการสนับสนุนนะคะ จากผู้สนับสนุนหลักของเราเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากสำหรับการโหวตเลือกตั้งพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ And that's it for today's episode และนั่นก็คือสำนวนทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าเพิ่มคลังคำศัพท์สำนวนกันไปแล้ว สิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยจำได้ดีที่สุดก็คือการนำไปใช้จริงนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเอาไปฝึกแล้วก็เอาไปใช้จริงในบทสนทนาในชีวิตด้วยนะคะ Thank you for listening to Hello English ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามฟังรายการ Hello English ทุกๆวันศุกร์เวลา เจ็ดโมงครึ่งแล้วก็ฟังซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งเวลา หกโมงเย็นนะคะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการฟังซ้ำหรือฟังย้อนหลังทุกๆ episode เลย สามารถเข้าไปฟังกันได้ที่ เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต ค่ะ You've been listening to Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษ Hello English กับครูนุกนภัสพรภูสวง รายการที่จะทำให้ทุกคนสนุกไปกับการเรียนรู้